คนพี่แป๋วนะจ๊ะวันนี้นะคะมาล้างหน้าล้างตาเรียบร้อยอาบน้ำอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะก็อันดับแรกที่เราจะได้เลยตอนนี้นะคะวันนี้พี่แป๋วได้ผลิตภัณฑ์มา2ตัวแต่ว่าพี่แป๋วจะมาลองเทสตัวที่ เป็นตัวที่เขาบอกว่าเป็นตัวลดฝ้าลดกระนะคะแล้วก็ลดสิวด้วยแล้วก็คือมันได้หลายตัวเลยนะคะหน้าใสกระจ่างได้ด้วย จะลองตัวนี้เพราะว่าตัวนี้รู้สึกว่า fever มากเลยนะคะแล้วเป็นอะไรที่ สินค้าของเขาเนี่ยจะบอกว่าเป็น มา 5 ปีแล้วอยู่มา 5 ปีแล้วนะคะแล้วก็คิดว่ามันน่าจะโอเค แล้วก็เราก็ยังมีแบบว่าเป็นรอยกระรอยเงี้ยค่ะสิวยังมีอยู่นะคะหน้าสว่างใสแล้วแต่ยังมีเป็นสิวแบบเม็ดเล็กๆอยู่เนี่ยนะคะยังมีอยู่เดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็มาเนี่ยค่ะเนี่ยเห็นไหมอันนี้เพิ่งมาใหม่นะคะเห็นไหม แล้วก็ยังมีแบบรอยกระเนี่ยแต่ก่อนมันไม่ได้มีมากขนาดนี้นะคะแล้วก็เลยอยากจะลองใช้เนี่ยจะแนะนำตัวนี้เลยตัวนี้เลยนะคะ Natcha นะคะตัวนี้เป็น Natcha White นะคะเรามาแกะกันเลยค่ะไม่พูดอะไรกันมากแล้วเรามาแกะกันเลยนะคะ แกะไปเลยค่ะ อันนี้จะมี1ขวดอยู่ที่30 ml นะคะก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะพี่ว่าค่อนข้างคุ้มอยู่เพราะว่าแค่ใช้อย่างเงี้ยเนี่ย30 ml เนี่ยพี่บอกว่าเลยว่ามันคุ้มมากๆเพราะว่ามันสามารถที่ใช้ได้นานนะคะมีเลขจดแจ้งเรียบร้อยนะคะแล้วก็มีหลักของการ ทำมาให้เรียบร้อยเลยนะคะมีทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะกล่องน่ารักเป็นกล่องสีฟ้านะคะฟ้าขาว พี่ก็แกะเลยนะคะเราก็จะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะลักษณะข้างในเป็นแบบนี้นะคะ โอ้ข้างในนะคะตัวนี้เลยนะคะเป็นตัวนี้นะคะ แกะเลยนะคะโอ้นี่เลยนะคะเป็นยังไงคะกล่องเขานะคะแบบนี้เลยนะคะขวดสีน้ำเงินเข้มอย่างนี้นะคะสีสวยมากๆเลยพี่แป๋วจะมี ผลิตภัณฑ์และสินค้าที่เป็นลักษณะขวดแบบนี้นะคะเยอะแยะเลยค่ะแล้วก็นี่เป็นขวดหนานะคะเป็นขวดค่อนข้างหนานะคะข้างในเขาบอกว่าเป็นเซรั่ม High Speed 10 นะคะก็30 ml นะคะเห็นกันไหม30 ml นะคะตัวนี้ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเลยค่ะมาเลยค่ะแกะเลยนะคะมีฝาจุกให้ลักษณะเป็นสีแบบนี้นะคะ นี่เป็นแบบนี้นะคะ มาดมกลิ่นกัน อู้ กลิ่นหอมเป็นมะลิเลยค่ะ30 ml ใช้กันจุเลยนะคะตอนนี้นะ เดี๋ยวพี่จะทาเลยนะคะ เขาบอกว่าทาไปเลยไม่ต้องกลัว ปกตินะพี่ก็จะ ทาแบบนี้ตึ้งตึ้งตึ้ง เนียนๆเลยค่ะ ใช้ไปเลยค่ะ เขาบอกนะ นิดเดียวก็ได้มั้งเนี่ย ไม่ต้องเยอะมาก เอาแค่ค่ำๆกลิ่นหอมมากเลยอ่ะเธอ ทาไปเลยนะคะ กลิ่นหอมมากค่ะ ทาไปเลยค่ะตรงนี้ ตรงไหนที่เราอยากโบะน่ะ เขาบอกว่าอยากโบะอยากทำอ่ะ ทาไปเลยค่ะ ตาเนี่ย พี่น่ะ พี่เน้นตาเลยค่ะ ปัดขึ้นนะคะ นี่นะ พี่เน้นเลย ทาไปมันก็แห้งนะ ฟาบไปเลยค่ะ ทาตา พี่มีตาตรงนี้นะคะ เน้นตานะคะ เน้นตานะคะ เขาบอกว่าน้ำจะใสใสใช่ไหม นี่มันติดเลยนะคะ ติดตนหนึบเลย ทาเช้าเย็นนะคะ เขาบอกนะ มันจะเข้มข้นมากเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะ ว่าผลจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวจะส่งไปให้พี่สาวใช้ด้วย พี่สาวเป็นฝ้า มันหนืดมากเลยค่ะ เพื่อนๆขา น้องๆขา นี่นะคะ ทาเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะเป็นแบบลักษณะแบบนี้นะคะ มันจะเหนียวๆนะ หอมนะ เหนียวมากเลย จะเหนียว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  น่าจะใช้ได้เยอะอยู่นะคะ นี่นะคะ มาร์กไว้เลยนะคะ ตัวนี้ ยังไงล่ะ ก็กลิ่นหอม แล้วก็ทาลงไปมันก็จะเป็นหนึบๆหน่อยนะคะ แต่เราต้องมารอดูผลนะคะ ว่าพรุ่งนี้เป็นยังไงบ้างหน้ามันจะใสวิ้งวิ้งไหม เขาบอกว่าถ้าใช้บ่อยๆบ่อยๆเรื่อยๆก็จะดีนะคะ ก็ลองดูเนาะ พี่ก็ลองดูนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมารายงานเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ เป็นผลิตตัวใหม่เห็นไหม ถ้ามันดีจริงพี่อยากได้อะไรที่มันมาช่วยใต้ตามันดีขึ้นเห็นไหมคะ แล้วก็ตาดำคล้ำเห็นไหม ถ้าเรามีผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่แบบว่าช่วยในเรื่องของตานะ พี่นะต้องการเลย เพราะพี่อยากจะได้ให้มันหายหายไปเลยนะคะ เพื่อนๆ โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ ใช้เวลามาล่วงเลยนานมากแล้ว แล้วก็เป็นเวลาที่จะเที่ยงคืนของอเมริกาแล้วนะคะ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขนะคะ แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ผลิตภัณฑ์ ตัวนี้เลยนะคะ ถ้าใช้ดีก็บอกต่อนะคะ สนใจสั่งทัก inbox ได้เลยนะคะ ของดีบอกต่อจ้า ขอให้มีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บายค่ะ